ดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องถลอกเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาตี status all attack นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ status all attack by unit ATK หรือว่า by rare ATK นะค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทำการตีลดงบน้อยนะฮะตี all attack งบน้อยๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้างบน้อยๆก็ใช้บวกหกอสามสิบขึ้นอะไรงี้ก็โอเคแล้วนะครับสามสิบถึงสี่สิบ ห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่านะครับท้ายคลิปนะครับ ผมมีทีเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก่อนอื่นไปไปดูกันครับใช้อะไรนี่นะครับ บวกหนึ่งนะครับถึงบวกสามเนี่ยฮะใช้ broken นะครับ หรือว่าจะเป็น low attack ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมไม่ต่างกันมากครับ หรือว่าจะเป็น middle attack นะฮะอันนี้ก็จะติดขึ้นมาดีหน่อยนะครับ ถ้ามีงบหน่อยก็เป็น high hub ก็ได้ฮะอันนี้จะขึ้นทีละสองนะครับท่านผู้ชม แล้วพอบวกสามเสร็จนะครับ บวกสี่ให้ใช้เป็น high attack นะครับ หรือ high แดงนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับ พอบวกสี่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็น unlucky defense ตัวนี้นะครับ ตีลดนะครับ เพื่อให้ระดับของเขาลดลงมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ใช้เป็น high attack นะครับ ตีขึ้นไปนะครับ โดยให้ตีขึ้นแล้วก็ตีลงวนไปอย่างนี้จนกว่าท่านผู้ชมจะพอใจใน all status ของตัวเองนะครับท่านผู้ชม พอพอใจแล้วนะครับ หลังจากเป็นบวกสี่นะครับ ก็ให้ใช้ danger นะครับ ตีจากบวกสี่นะครับ ข้ามไปเป็นบวกหกนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเพิ่ม status ทีละสิบครับ ครับมาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะบวกหนึ่งนะครับ ถึงบวกสามนะครับ ผมใช้เป็น low attack นะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมนี่ไงนี่ครับ ใช้เป็น middle ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น broken มันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ พอขึ้นบวกสี่นะครับ ผมจะใช้เป็น high แดงนะครับ หรือ high attack นะครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมเอาใหม่ฮะลดอย่างนี้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมมาตัดภาพมาครับชมต่อเลยฮะมาเลยครับนี่ฮะลดอีกแล้วครับสองรอบแล้วไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปหาใบบวกก่อนนะครับนะท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วมาต่อกันเลยเราครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผมจะลองใช้เป็น middle นะครับมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับท่านผู้ชมมาติดไหมนี่ไงฮะ middle ก็ไม่ติดนะครับอืออะไรจะขนาดนั้นนะครับนี่ฮะเอาเป็นอะไรดีครับผู้ชมเอาเป็น broken แล้วกันนะครับเนี่ย broken แล้วกันท่านผู้ชม broken นะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมจะตีขึ้นบวกสามนะครับนี่ครับไป broken ฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตหาใบบวกก่อนนะครับท่านผู้ชม มาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปตีเป็นบวกสามเรียบร้อยนะครับ เรามาตีบวกสี่กันต่อดีกว่าครับ มา High Attack ฮะ ว่าไงฮะ ติดไหมฮะ High Attack ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใบโลฮะ ตีขึ้นครับ บวกสาม ขึ้นไหมครับ ใบโล นี่ฮะ ใบโล บวกสามครับ นี่ฮะ บวกสี่ต่อเลยครับ บวกสี่จะเพิ่ม status Attack ขึ้นสามครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้ Unlucky Defense นะฮะ ตีลดจากบวกสี่ให้เหลือบวกสามนะครับ มันจะกลายเป็นบวกสามอเก้านะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าแตกนะครับก็คือของหายนะครับ ซึ่งจะทำอย่างนี้นะครับ จนกว่าจะได้ All status ที่พอใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปเลยนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็กลายเป็นบวกสี่อยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมพอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้ใบ Danger นะครับ ตีจากบวกสี่นะครับ ไปเป็นบวกหกนะครับ โดย All status นะครับ จะเพิ่มขึ้นมาสิบเลยครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม ผมจะใช้ใบ Danger นะครับนี่ครับเนี่ยฮะบวกสี่นะครับ ผมตีจากบวกสี่นะครับ ข้ามไปเป็นบวกหกนะครับ จะเป็นบวกหกอสามสิบเจ็ดนะก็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 ครับคอเมาส์เรียกโชคครับก็ก็ก็ครับก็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 ครับคอเมาส์เรียกโชคไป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 ครับท่านผู้ชมว่าไงว่าไงว่าไงเนี่ยฮะบวกหกอสามสิบเจ็ดครับ สำหรับท่านผู้ชมจะพอแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็อสามสิบเจ็ดแล้วฮะบวกหกครับ status ก็ขึ้นมาก็พอสมควรนะครับ ถ้าเราใช้ใบ unique นะครับ ใบหนึ่งก็แพงนะครับ ใบละร้อยนะฮะเดี๋ยวนี้นะ หรือว่าถ้าเป็นเงินในเกมก็ประมาณ เจ็ดแปดแสนฮะที่ที่เห็นนะครับ ประมาณนี้แหละครับ พอก็ได้ครับท่านผู้ชม ซึ่งเรางบน้อยเราก็เอาแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ แต่นะครับสำหรับช่องถลอกเกมมิ่งครับ มันยังไม่จบนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะท่านผู้ชมบวกหกอสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีต่อนะครับ ท่านผู้ชมโปรดติดตามด้วยนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็ไปตีรถอีกสองทีนะครับ โดยใช้ Unlucky Defense นะครับเนี่ยครับกลายเป็นบวกสี่อสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วผมจะตีต่อนะครับ โดยใช้ใบ Danger นะครับ ข้ามจากบวกสี่ไปเป็นบวกหกนะครับ แต่ถ้าใช้ใบ Danger ลดนะครับ เมื่อใช้ Danger up ไปแล้วมันลดนะผมจะใช้เป็น High Hub นะครับ ขึ้นบวกสองหรือบวกสามนะครับ แล้วก็จะใช้ High Attack นะครับ ขึ้นบวกสี่ครับ มาท่านผู้ชมมาลุยกันเลยดีกว่าครับ มาท่านผู้ชมมา เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม ผมจะตีนะครับ จากบวกสี่นะครับ ข้ามเป็นบวกหกไปลุยมามาว่าไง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 โอ้โห อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าลดอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า status อ่ะเยอะแล้วนะครับ ผมก็เลยจะใช้เป็น High Hub นะครับ เพราะว่า status จะขึ้นทีละสองนะครับ บวกสามนะฮะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้เป็น High Attack นะฮะ หรือ High แดงเนี่ยฮะ ในการขึ้นบวกสี่นะครับ ท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมเรามาต่อกันเลยนะครับผมจะใช้เป็นไฮฮับนะฮะเนี่ยนะฮะผู้ชมเห็นไหมครับไฮฮับเนี่ยครับ เอ ที เค นะครับจะเพิ่มขึ้นสองนะครับ บวกสามเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสองนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมในขณะที่ใบ High Attack นะครับจะขึ้นเพียงแค่หนึ่งนะครับตอนขึ้นบวกสามเนี่ย ฉะนั้นนะครับเราก็เอาเป็นไฮฮับก็ได้ครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมไป ว่ายังไงครับไฮฮับไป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 โอ้โห บวกสามอสามสิบห้าแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้เป็นไฮแดงนะฮะเนี่ยครับไฮแดงนะครับขึ้นสามนะฮะบวกเนี่ยฮะอันนี้ขึ้นสองนะครับไฮฮับขึ้นสองนะเนี่ยฮะใบไฮแดงนะฮะขึ้นทีละสามฮะเมื่อบวกสี่ฮะ เนี่ยฮะท่านผู้ชมไปไปก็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 มาเรียกโชคก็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 ไปครับไปครับไปไปไป เป็นยังไงฮะโอ้โหไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้ครับได้กำไรครับเอาไฮฮับยัดครับเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมเอาไฮฮับตีเลยครับไป ว่าไงครับว่าไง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 นี่ไงครับอสามสิบหกนะครับ เดี๋ยวใบบวกหมดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปหาใบบวกกันฮะมาท่านผู้ชมนี่จัดไปฮะไฮแอคแท็กหนึ่งใบนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับผมจะตีขึ้นบวกสี่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ตีขึ้นบวกสี่ครับท่านผู้ชมกอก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 ขอมาเรียกโชคกอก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 ไปลุยว่าไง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  โอ้โหเนี่ยฮะบวกสี่อสามเก้านะครับท่านผู้ชม แต่ผมว่านะครับท่านผู้ชมผมว่าผมขอลดอีกสักหน่อยดีกว่าครับมาเราหาใบลดถูกๆกันฮะมีไหม ไหนเอ่ยไหนเอ่ยมาเอานี้ก็ได้มาท่านผู้ชม มา เนี่ยฮะท่านผู้ชมจัดไปฮะเอาอีกสักหน่อยก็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 พอมาเรียกโชคก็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 ไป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 ว่าไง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 โอ้โห ยังได้อยู่ครับท่านผู้ชม ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่นี่ไงครับบวกสามอสามสิบเก้านะครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมโอ้โหยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมเดี๋ยวหาใบแดงก่อนนะครับมาต่อกันดีกว่าครับท่านผู้ชม มานี่ใบแดงหนึ่งใบครับ ครับท่านผู้ชม นี่นะครับมาครับท่านผู้ชม นี่ครับผมจะขึ้นบอกสีนะครับ ก๊อกก๊อกก๊อกครับ ก๊อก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 ขอเมาเรียกโชคครับก๊อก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 หนึ่งสองสามเอาไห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 มไป มาแล้วมาแล้ว ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหบวกสี่อสี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมไปต่อครับ ต่อครับบวกสี่อสี่สิบสองนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ครับบวกหกนะฮะที่นี้จะบวกหกนะครับ ว่าไงก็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 ไป ว่าไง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 โอ้โห ยังครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาใบบวกบวกต่อฮะใบบวกใบบวก แดงเจอนะฮะซื้อเลยฮะรอบนี้ซื้อเลยฮะ ครับมาแล้วฮะท่านผู้ชม ไปไปต่อเราต่อไปไปไป นี่นะครับท่านผู้ชม กกกกกกกคอมาเรียกโชคครับกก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 กครับกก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 กคอมาเรียกโชคกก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 ก หนึ่ง สองสามไป เนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะว่าไงครับว่าไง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 โอ้โหยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแหม อีกสักใบฮะมา ชมมาไหนๆก็ไหนๆแล้วไปท่านผู้ชม เนี่ยครับ Ranger ฮะ เงินหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมไป รอบนี้ไม่เรื่องมากครับไปฮะยังไงครับยังไงโอ้โห เรียบร้อยครับบวกหกอห้าสิบสองนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดไปเลยครับครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ไปลดเพิ่มนะครับสองทีนะครับ โดยผมจะขึ้นบวกห้าครั้งต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็น Unique Attack นะครับเพราะว่า Unique Attack จะเพิ่ม Attack ขึ้นมาหกนะครับแล้วผมก็จะตีบวกเจ็ดนะครับโดยใช้ใบแรครับซึ่งสองใบนี้ครับค่อนข้างมีราคาแพงนะครับท่านผู้ชม ครับฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับไปหาตังค์ก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมผมก็ได้ใบ Unique Attack แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเรามาตีกันดีกว่าครับเนี่ยฮะท่านผู้ชม มา ลุย โอ้ไม่ใช่ฮะผิดโอ้โทษครับขอโทษครับขอโทษครับไหนนะโอ้อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง มาท่านผู้ชมมาลุยดีกว่าใบ Unique Attack นี่ก็ใบหนึ่งก็ประมาณเกือบเจ็ดแสนนะฮะหกแสนเก้าเก้าเก้าก็เจ็ดแสนนั่นแหละครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนะครับไปไปไปเนี่ยฮะถ้าติดนี่คือเพิ่ม Attack อีกหกนะครับว่าไงฮะว่าไงว่าไงโอ้โห อห้าสิบแปดครับท่านผู้ชมอห้าสิบแปดแล้วครับทีนี้นะครับผมก็ จะขึ้นบวกเจ็ดนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาใบแรกก่อนนะครับ มาครับท่านผู้ชมผมก็จะมาแลกเอานะฮะผมซื้อแยกนะครับแล้วก็มาแลกเป็นใบแรนะครับเพราะว่าถ้าซื้อใบแรเลยนี่ก็ก็แพงอยู่ครับล้านเจ็ดเกือบล้านแปดนะฮะอันนี้ก็ประหยัดไปประมาณ สักแสนนิดๆนะท่านผู้ชมมาใบนี้แพงนะฮะนี่ฮะเพิ่ม All Attack สิบสองเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นบวกเจ็ดนะฮะท่านผู้ชม จะกลายเป็นบวกเจ็ดนะฮะอเจ็ดสิบนะฮะอันนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห มาก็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 ขอมาเรียกโชคก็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 ไปว่าไงครับว่าไงว่าไงว่าไงครับว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ บวกเจ็ดอเจ็ดสิบครับท่านผู้ชม ครับขอขอบพระคุณนะครับทุกคนที่รับชมในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมและช่องถลอกเกมมิ่งนะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ